ครับสวัสดีครับวันนี้กับผมเหมือนเดิมนะครับกับนาย Since Game นะฮะนะครับตอนนี้แขกรับเชิญพิเศษนะฮะคือมิสเตอร์เนซ่าครับ
เออสวัสดีครับ
<laughs> คือน้องผมเองนะฮะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะฮะพอดีว่าออกมากินข้าวกับน้องนะฮะ แล้วก็จังหวะพอดีเลยเมื่อกี้เข้าจังหวะเข้าเกมมาพอดีนะฮะอยู่กับช่วงเวลา HOTTIME นั่นเองนะครับที่ว่า เพิ่ม rate ของมังกรฟ้ากับบัฟโฟเมตนะฮะ แล้วก็ดันบังเอิญบังเอิญนะฮะ เป็นกิจกรรมช่วงนี้นะฮะที่ว่าเปิดแบบ แพ็คแบบสุ่มห้าดาวมาอีกหนึ่งตัวนะครับขออภัยกับเสียงรบกวนรถภายนอกด้วยนะฮะ <laughs> โอเคครับไหนๆก็ได้ไหนเข้ามาดูกันในหน้าของร้านค้านะฮะ ก็จะจัดกันให้แล้วสองแพ็คแล้วกันนะครับมีอยู่หกร้อยผลึกดาวนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกับแพ็คแรกนะครับมาดูซิว่ามังกรฟ้าหรือบัฟโฟเมตมันจะมาให้เราใช้กันไหมนะ โอเคลุยกันเลยนะฮะกับแพ็คแรกครับผม จัดไปเลยฮะน้องจอย สีทองจงมานะฮะ ดูซิว่าเราจะโรยเกลือกันไหมครับวันนี้ บึ้มมาเงียบกิ๊บครับผม รู้สึกว่าเราจะโรยเกลือกันอีกเช่นเคยนะขออนุญาตเปิดผ่านอย่างรวดเร็วแล้วกันรู้สึกทำใจไม่ได้นะ
โอ้โห
โอ้โหแม่งบั๊กทั้งแผงเลยฮะ
<laughs>
<laughs> อะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ
นี่เรามาช่วยดวงหรือเปล่าวะ
ให้ตายเหอะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอเคจัดไปกับแพ็กสอง เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าว่าแม่งเปิดมาแม่งก็บั๊กอีกแน่เลยปิดแม่งไปก่อน โอเคเข้าใหม่ครับผม อินดี้ฮะจัดไปแพ็คที่สองครับ
อินดี้
อะไรฮะเออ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 
เป็นไงโอ้โห
อะไรจะมา
อาปากด้วย เรามีหน้าที่เสริมดวง
<laughs>
<laughs>
ปรึ๊บไหมครับบึ้ม
โอ้โห
ก็ยังเงียบกริบเหมือนเดิมนะฮะ
อัศวินสามครับจังหวะนี้
เออ
ไม่ใช่ไหมวะ ไหนดูหน่อย โอ้
พี่ว่าแม่ง
เงียบเงียบ
เกลือล้วนๆแน่เลยวะ
เงียบ
ไล่ทีละใบแล้วกันเพื่อจะได้หกดาวเป็นกำไรโอ้ย
โอ้ อือหือสีฟ้า ฟ้าอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยดาวสามดาวอีกแล้วสามเขียว
เขียว
แม่ เขียวปีเลยฮะ แล้วก็ใบสุดท้าย
สายรักธรรมชาติ ธรรมชาติ
สายเขียว เย็ดเคโอเคใบสุดท้ายสี่ดาวมา ไอ้เหี้ยบั๊กจนวินาทีสุดท้ายนะครับ
ลุ้น
แล้วมันคือตัวหาอะไรวะเนี่ย
เออ
โอเคถือว่าโรยเกลือกันมาสองแพ็คที่ดูเหมือนจะไร้ค่ากันซะเหลือเกินนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเรามีแถมมีแถม
ดาวที่มันแจกฟรีให้เรานะครับเมื่อกี้เราจัดไปสองแพ็คนะครับ ก็อย่างว่านะฮะโรยเกลือกันเป็นที่เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขียวไม่เกี่ยวสีเขียวไม่เกี่ยว
นี่ครับผม โอเคอาเนสลองกดดิหาใบแพ็คแรกคนละใบกันแล้ว
จัด้ไป
เฮ้ย ไฟชื่อกูนี่หว่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โอ้โห
ยก๊อปปิ้นตรวจกันนะฮะ
นี่
สายเขียวเหมือนกันแน่เราเนี่ยฮะ
เออเขียว
โอเคใบสุดท้ายนะจัดเลย
ธรรมชาติ อ้าว
ดูสิครับว่าได้อะไรเอ้ย
เฮ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
อ้าว
มันคือค้างใช่ไหม
เออ
มันคือเนออน
นีออนคือใครวะ
ถ้าจำไม่ผิดคือเท่าแก่ถือไม้เท้าใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไม้กระเดือก
โอเคไปดูสิว่าได้อะไร ภารกิจที่ยังไม่ได้รับนะเราก็ไม่สนใจ เราไปในส่วนของตัวละครกันต่อฮะเขาไปดูที่จัดการทีมครับผม แรกที่บั๊กมานั้นไม่รู้ว่าได้ตัวแห่อะไรกันบ้างนะครับ มา
อ๋อ
โอ้
ไอตัวนี้เปล่า
อ่ารู้สึกจะ ไปดูหน้ากากอะไรนี่ครับก็ ส่วนใหญ่ก็สายเขียวฮะ <laughs> สายฟ้านิดหน่อย
ใส่เขียว
<laughs> แซมๆติดมานะครับกับแม้กระทั่งเปิด
เออฟ้า
แบบห้าดาวเนาะก็ยังเป็นห้าดาวที่แบบโอ้โหสะทนมากนะฮะ
เออ <laughs> สมถุนแบบ ห้าดาวแบบไม่เหมือนไม่ได้เลย
โอเคครับผม ก็สรุปกันนะฮะ ในช่วงเวลาปกติฮอตไทม์หรืออะไรต่างๆแม่งก็ยังโรยเกลือกันเหมือนเดิมนะครับ
เปิดมาได้แต่ของเลย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไปเพียงเท่านี้ฮะขออนุญาตไปกินข้าวกันต่อก่อนฮะไงก็ฝากติดตามช่องน้องผมด้วยนะครับกับ
อย่าลืมติดตามช่องผมด้วย
มิสเตอร์ เนสซ่า ทีวีแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับกับคลิปสั้นๆนะครับสองแพ็ค
อืม
บ๊ายบายนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ